สวัสดีครับ สวัสดีครับมื้อนี้ อยู่ที่จุดจอดนาเจริญครับ จุดจอดนาเจริญเก้าเก้าครับ มื้อนี้ มาส่งนายอั๋นครับ นี่ครับกับเวลากับสองทุ่มครับ สิเดินทางไปกรุงเทพครับ นี่ครับนายอั๋นอยู่นี่ สิเดินทางไป กรุงเทพมหานครครับ นะครับ จุดจำหน่ายตั๋วรถครับ ครับ สวยมาก นี่ครับนายอั๋นกสิ เดินทางตัวไปกรุงเทพครับ
มาจองมาจังว่านแล้ว
มีบ่
ว่าเต็มแล้ว
เอา
เต็มแล้วมัน
ตั้งแต่เขาหายมาก
ว่ากสิไปรับงาน ครับ ได้ ได้ สิไปรับงาน ถ่ายรีวิวโฆษณาอยู่กรุงเทพครับ ก็สิเดินทางไป สามวันครับก็ ก็สิกลับมาที่ศรีสะเกษครับก็สิกลับมาขึ้นบ้านใหม่ บ้านพี่สิงห์คือเก่าล่ะครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องไป เฮ็ดงานครับไปรับงานถ่ายรีวิว
ลงฟิวเจอร์
แล้ว ตื่นเต้นว่าเดินทางวันนี้ครับมาส่งถึงที่ครับวันนี้
พิจารณาการ
<laughs> อีกสามวัน
พิจารณาการรถครับได้ที่เรา ครับ หน้าข้างนั่งข้างก็ครับ
นั่งขารถครับ
ได้ได้ว่ามีธุระด่วน ครับ ครับ เลี้ยว
ตอนนั้นมากอะมีบรรดา เอฟ ซี บ้านตะม่อนบ้านพี่สิงห์ครับก็มาส่งน้องๆวัยรุ่น ขอถ่ายรูปมารีวิว
ว่าว่าเมื่อวานในว่าสิห้า
ครับ คลิป ก็มีสองตัว <laughs> มีสองคลิปครับว่าโทรศัพท์ความจำไอ้ข้อความของมันก็เลยตัดสัญญาณไปก็เลยต้องมาถ่าย คลิปคลิปที่สองคลิปรีวิว ครับ
รถออกที่ทุ่มครับ สามทุ่ม สามทุ่ม มาเร็ว
ก็ดอกสามทุ่ม
ต้องหอนสามทุ่ม ครับ สองชั่วโมง
สอง
มันเสียขาดติดเกินสามทุ่มเนี่ย
รถ เวลารถสิออกสามทุ่มครับ
คนเลยครับ
ครับจองตั๋วรถครับ นี่ครับ ตั๋วรถ เทียบเพาะ นี่ครับแสงอรุณครับ ห้าร้อยบาท เวลาออกกะ สามทุ่ม ครับปลายทางกรุงเทพมหานคร ครับ เวลาถึง เวลาถึง
นี่นะพี่
ครับ ออกเดินทางสามทุ่มถึงกทมครับ
ยืนยัน
ก็สิแจ้งครับไปฮอดพุ่น
ครับ
มีบัตรมีอาหารครับ
ตัวเด้อครับ
ตัวอัด
เดือไปเด้อ ไปเป่าอ่ะ
จะมากับบรรดาครอบครัวพี่เสงครับ ทั้งเอ๋ไม้ลูกสาวครับสองคน นะครับ น้องน้องหลาน
นี่ไปรถไว้ครับ ไปรถไว้วะ
<laughs> ฟรีเลย มาด่วน
นั่งทั้งหลังไปเลย
<laughs>
ลิลลี่มาพี่เลยบ่ต้องรอมานี่ มาแม่มาแม่ มาแม่ มานี่เร็ว
ครับนายอันก็
เออบ่ต้องรอ
ซื้อตั๋วเรียบร้อยครับ เก็บตั๋วเก็บหยังเดินทางครับ เดินเต้น
โอ้สามทุ่ม
ครับ รถจะออกเวลาสามทุ่ม
สามทุ่มมาที่มาทุ่มกัน เจ็ดแปดเจ็ดแปดโมง
ครับ ครอบครัวพี่สิงห์ก็ มาส่ง
เอาไทยกับไทยเอาไทย อยู่ต้องกันอยู่ร่วมกันเป็นอาทิตย์เดียว
อยู่ เออไทย
โอ้
ครับ
โหที่ถ่ายรูปไปมาส่ง
ครับ ลูกสาวพี่สิงห์ครับ
โอ้เนี่ยก็กอดร้านเลยที่หลัง
ลูกสาวสองคน
กอดร้านมันก็ไม่ได้
เออ
เออยาวเข้าไปอีหลังยาวเข้าไปเอ
เออ นี่ไงสมฉายา
อ
อาลันเนี่ย ครับ
กอดร้านก็นะ
นั่งกับลูกศิษย์ สนใจวัยรุ่นครับ <laughs> วัยรุ่น ทุกโรงเรียน ต้องรู้จัก อัน
<laughs> ทิ้งทิ้งหนูไว้คนเดียวเหรอ
ครับบรรยากาศ ที่พักโดยสาร ครับ ครับ
จอดรถ เขาจอดแต่ว่ารถเที่ยวสุดท้ายน่าจะบ่จอด แล่นยาว เออ แต่คติแวะ ส่งคนแค่นั้นแหละจอดตามบขสส่งคนคันมีปลายทางแถวนี้นะ วี ไอ พี แสง แสงสุวรรณแอร์แต่ก่อนไอ้ขึ้นนครชัยแอร์เนี่ยจนคือมือมันเจ๊เกียวเขาปิดเลย เออนครชัยแอร์เจ๊เกียวนะ ปิดไปได้ปิด ปิดบริษัท
ครับบรรยากาศค่ำคืน ตอนนี้ก็เวลา
แล้วเขาขึ้นรถก็บอกคนว่าต้องฟิวเจอร์
สิสองทุ่ม ทุ่มครึ่ง <laughs> ครับ
บัตรอาหาร
ก็ต้องรอรถครับเวลารถออกเพราะว่าออกออกมา
บัตรนี่แลกอาหารได้
รถอาจจะ
เออแลกอาหาร
ออกมาค่ำโพดก็เลยบ่ได้ไป ไปเรื่อย ก็ต้องรออีกออกมา
เออมันจอดกินตัวเขาเอาตัวนี้อีกเอาตัวนี้ ไปยืนกินข้าวนะ
เนี่ยก็เวลา อัน ปิดคลิปแล้ว
สวัสดีครับ
เน้นแหละ เดินทางสัมผัสสัมผัสก็ การเดินทางไปครั้งนี้
สวัสดีครับผม
บอก
แรงตาม
เก็บไป
ดี
ลมสวัสดีครับ
ดีเยี่ยมมาตรฐานปี
ดีเยี่ยมมาตรฐาน
มา
มาตรฐาน
เอ่อ
ไปนี่จะไป
ส่งอันครับผม
กรุงเทพ
เออ ใช่
ส่งอันไปกรุงเทพเนาะ
เออ
เทพบางกอกแบงคอก
แบงคอก
เออ ชูความ
วันทุกเออ
ชูความชูความชูความ
เออ เออ
บางกอกแบงคอก
แบงคอกใช่ไหม
ใช่
เออ
ฟิวเจอร์รังสิต
เดี๋ยวไปถึงว่าจะไปไหนก่อน
อ่า เออฟิวเจอร์รังสิต อ่าบัส
เอ่ออันจะไป
โก้ฟิวเจอร์รังสิต
กรุงเทพครับผมอันไปกรุงเทพครับ
เออ
พอดีมีงาน อยู่กรุงเทพครับ
ครับนายอาจเกิดไปกรุงเทพ
อันไปทำงานติด
มหานครครับ
แม่นครับผมอันไปเอ่อเพิ่นจ้างไป เพิ่นจ้างไปอย่างอัน
รีวิวสินค้า
เพิ่นจ้างไปรีวิวสินค้า
รีวิวสินค้า อ่า
อยู่กรุงเทพเนาะ ประมาณจักมื้อ
สามหมื่นมั้งครับสองสามหมื่น
ประมาณสองสามมื้อเนาะ
อืม
สองสามมื้อก็ กลับมานี่คือเก่าแม่นบ่
ครับ
นี่แหละเวลามากก็มาลงอยู่นี่แหละมาลงรถอยู่นี่แหละ
ครับ
ลงจากขึ้นจากบขสหมอชิดมาเห็นบ่ก็มาลงที่เดิมนี่แหละ
ครับ
ลงแยกไฟแดงเก่าเลย อันจะไปถ่ายงานครับผมมันจะไปถ่ายงาน
เออ เริ่มกินอาหาร
พอดีมีงานอยู่กรุงเทพ
จบจอบ
เนี่ยฟัง
เออ
เนาะ
เสียง
เบิ่งนี่ฟังเสียง
ฟังฟังเสียงเสียงเจ้ากิน
<laughs>
<laughs> มันต้องตลกอย่างนี้
เออ
เดินทางปลอดภัยครับอาจารย์
เออ
เอ้ย
อันคุณบอกเดินทางปลอดภัย ขอบคุณครับวันนี้
ขอบคุณครับผม
เดินทางปลอดภัย
เจอกันครับเจอกันอยู่กรุงเทพครับ
เออ
ไอ้นี่
ไปทำงาน
ก็ไปลงฟิวเจอร์รังสิตครับก่อน ประมาณตีห้า
นี่ครับ
โมงเช้า
พี่สิงห์กำลังสัมผัสทางไล่สดน้ำครับ
ไปลง ไปลงที่นั่น แล้วก็จะขี่รถมารับ
ลงฟิวเจอร์เพราะว่ารถยูนี่ออก มาขึ้นรถเที่ยวสุดท้ายครับมาขึ้นรถเที่ยวสุดท้ายเพราะว่าเพิ่นให้ไปฮอดพุ่น
ครับ
คำเนาะเอ้ยบ่แม่นคำเพิ่นให้ไปฮอดพุ่นสายเออให้ไปฮอดพุ่นสายก็เลยได้ซื้อตั๋วเที่ยว เที่ยวสุดท้ายสามทุ่มรถออกรถออกสามทุ่ม อยู่แยกน่าจะเลื่อนนะครับตอนนี้ เดินทางปลอดภัยอ้าวขอบคุณครับผมขอบคุณท่านอันครับขอบคุณอัน
ครับ
คุณฤทธิ์กาย รักษาผลขอบคุณนะครับ มาส่งอันไปขึ้นรถทำกันไหม
อืม กับบรรยากาศค่ำคืน <laughs> ตื่นเต้นปะ การไปครั้งนี้ไป
อันไปหา วันว่างๆแมนครับแมนครับ
เนี่ย
คนผู้ไทยกินแซ่บ ระเบ้อแมนครับผมอันไป ไปวันว่างๆครับไปหาเปิด
ได้ไปข้าวนี่ได้ผู้สาว ได้แม่ทางกรุงเทพมานำ
เดี๋ยวนะรถครับย้ำคำย้ำขึ้นครับรถก็หลายแล้ว
<laughs> ครับก็สัมภาษณ์นายอันครับ นายอันก็คือนายอันคือเก่าครับน้องก็น่ารักคือเก่าครับ
รถอ้อยยังแล่นหลาย
ครับตัวจริงเสียงจริงนายอัน ไม่ตื่นเต้น <laughs> หน้าตาก็คือเก่า ไปได้หมด
สวัสดีครับคุณสิงห์
ทุกสถานที่
เอฟซี ครับบับเบิ้ลหล่อสวัสดีครับคุณบับเบิ้ล
ครับฮอดก็
ขอบคุณครับผม
กว่ารถไอ้สิเดินทางมากก็อีกโดนครับสามทุ่มก็ ขอปิดคลิป
นั่งรอกันโดนอยู่แล้วเพราะว่าเขาออกมาเร็ว
นี่ไว้ก่อนครับเดี๋ยวสิ
ออกมาเร็วโหดตั้งแต่
ถ่ายคลิปสั้นในช่วง
ออกมาในทุ่มหนึ่งเนาะคิดว่ารถมันจะออกสองทุ่มเนาะ
ขึ้นรถ ขึ้นรถไปก่อนครับก็
ตั้งแต่
ขอปิดคลิป
รถออกสองทุ่มก็เลยพากันออกมาทุ่มหนึ่ง
ไว้เพียง ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าก็
แรกๆก็บอกว่ารถเที่ยวสุดท้ายวิ่งออกสามทุ่มครับ
มาติดตาม เบิ่งอีกครับว่าใน หลังจาก
ที่ก็อาจจะเลทนะสามทุ่มเลท
อีกสามวันครับก็สิมา กลับมาที่ศรีสะเกษอีกคือเก่าครับ มาที่บ้านพี่สิงห์ครับมาขึ้นบ้านใหม่ ก่อนสิเดินทาง
โอ้ยอันไปเมื่อกี้คิดเท่าไหร่ว่าบัดนี้
ก็ละพี่ เดี๋ยวกลับมาครับเดี๋ยวกลับมาก่อน
ครับผม
เย่เลย อ่า <laughs> สัญลักษณ์
เย่เย่
เย่
เจ้าสัญลักษณ์เจ้ายัง
เย่ อีหยังก่อน
คือว่าดีเสดาแต่ของเนี่ยเดี๋ยวเขาโอ้เจ้าเอ้ย
ฮะ ฮะ ครับ
เดียเลยเออ
ครับผม
จะสั่นแบบเอกลักษณ์ด้วย อุ้ยใส่หอนไม่ยันว่าได้ยินเสียงดิ
ครับเนี่ยครับ
เออ
นี่ครับเย่เย่
เอ้
สู้สู้
ย เสื้อเสื้อเอ้
เฮ้
ย
ย บ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันครับ
แล้วใส่